สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปันปัน Crazy Cafe กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะปันจะพาทุกคนมาเปิดเผยความลับกัน ที่ไหนรู้ไหม วันนี้ปันพามาที่นี่เลยค่ะ Top Secret Beach Cafe นี่ที่นี่เนี่ยที่หัวหินนะซอย 75/2
มาค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนตามปันเข้าไปด้านในกันดีกว่านะคะ ซึ่งเราก็ต้องเดินขึ้นมากันแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมด้านในเขามีการตกแต่งเป็นกระโจม2ชั้นนะคะ ในสไตล์บาหลีนะคะ มีมุมนะคะต่างๆให้เราได้เดินเล่นถ่ายรูปชิคชิคชิลชิลชิลเอากันไปนะโหยดูสวนเขาซะก่อน ตกแต่งได้แบบน่ารักมากๆ และเก๋ไก๋มากเลยนะคะ คำนิยามคำว่า beach ของเขานะคะก็คือ best escape anyone can have นะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถที่จะมาหลบหลีกเอาความสงบได้ และนี่ก็เป็นนกน้องนกฟลามิงโก้นะคะที่มีอยู่ทุกจุดเลยนะ ที่คอยต้อนรับพวกเราในทุกๆจุดเลยนี่ เห็นไหม ยืนตามมุมต่างๆนะคะ ให้เราได้ไปถ่ายรูปมีกระเช้าให้เราได้นั่ง ตรงบริเวณตรงนี้เราก็สามารถเข้าไปนั่งได้นะคะ น่ารักมากที่นี่ค่ะ เป็นคาเฟ่อีกหนึ่งที่นะคะที่น่ามามากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มายืนโพสท่าถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปที่ด้านบนนะคะ เพื่อไปรับประทานอาหารกันค่ะ ดูสิวิวดีมากไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะคะ ตอนนี้นะคะปันมาอยู่กันที่ด้านบนนะคะของ Top Secret Beach Cafe นะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ Top Secret Hotel นะคะ ที่นี่นะก็มีบรรยากาศที่สวยงามนะสไตล์บาหลีเนาะใครๆถ้าเกิดว่ามาที่นี่แล้วนะต้องชอบมากๆเลยเพราะว่าเขามีลักษณะเป็นแบบ Open Air หมดนะไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เลยนะคะไม่ว่าจะชั้นบนชั้นล่าง indoor นะ indoor นี่คือไม่ได้อยู่แบบในห้องแอร์เลยนะก็อยู่กันแบบว่าเป็น indoor แต่เป็นแบบพัดลมสไตล์แบบบาหลีนะคะซึ่ง จะได้รับบรรยากาศของลมทะเลแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะคะสวยงามมากที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะที่อยากจะแนะนำให้มากันเลยนะคะมาที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีมากค่ะนะด้านนอกนะคะก็จะเป็นในส่วนของ outdoor ที่ก็จะเป็นแบบที่นั่งแบบ bean bag นะคะ bean bag สีชมพูนะคะเราขึ้นมาอยู่กันที่ตรงชั้น2นะของ
ตอนนี้
Top Secret Beach Cafe กันแล้วนะคะซึ่งก็มาสั่งอาหารทานกันนะคะซึ่งเมนูวันนี้นะที่ปันสั่งมานะคะก็จะเป็นเบคอนสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งค่ะนี่น่าทานมากดูซะก่อน
โรยชีสด้วยน่าทานมากค่ะ นี่เป็นอาหารคาวนะสำหรับ มื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้นะและส่วนอาหารหวานนะก็คือเป็น แมคคาเดเมียชีสเค้กนะคะส่วนน้ำดื่มค่ะที่เราสั่งมาในวันนี้ก็เป็นส้มยูสุนะคะเพราะว่าวันนี้เราอยากจะเน้นความสดชื่นนะคะไหนๆมากันที่ริมทะเลแล้วอยากจะแบบสร้างความสดชื่น แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือจะเป็น peach sweet tea นะคะหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือชาพีชนั่นแหละนะคะอ่ะทีนี้เรามาลองทานกันดีกว่าว่าอาหารที่มีรสชาติเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ นี่เริ่มกันที่อาหารคาวของเรานะก็คือเป็นสปาเกตตี้ ขอสลับด้านนะเพราะว่า ใช้ส้อมมันก็จะถนัดกว่านะ นี่สปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งค่ะ หอมมาก น้ำเผ็ดหน่อยๆคนที่ทานเผ็ดน้อยแบบปันนะทานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยอ่ะบอกเลย แต่อันเนี้ยเด็กๆไม่แนะนำให้ทานนะเพราะว่า มีความเป็นพริกแห้งไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความเผ็ดอยู่แต่ก็เผ็ดในระดับที่ผู้ใหญ่ที่ทานเผ็ดน้อยสามารถทานได้นะสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งนะคะอร่อยนะสำหรับผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เผ็ดกำลังดีนะคะคือไม่ได้เผ็ดมากนะคะสำหรับคนทานเผ็ดน้อยแบบปันทานได้แต่เด็กๆไม่แนะนำให้ทานนะเพราะว่ามันมีพริกแห้งอยู่นะคะถึงจะเป็นพริกแห้งแต่ก็มีความเผ็ดนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเด็กๆจะทานนะคะเขาก็มีเมนูอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะอย่างสปาเกตตี้คาโบนาร่า นะหรือว่าเมนูอื่นๆข้าวผัดหรืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะนะคะซึ่งอาหารที่เนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดไงเพราะฉะนั้นอ่ะอาหารเนี่ยเขาก็จะให้ take away กลับไปเนาะเป็น take home take away กลับไปนะคะแล้วเขาก็จะใส่เป็นกล่องแบบนี้มาให้เพื่อให้เราทานกลับไปทานที่บ้านนะคะซึ่งเขาก็ทำสดใหม่เลยนะจากโรงแรมนะคะแล้วก็นำมาเสิร์ฟให้ที่คาเฟ่นะคะส่วนน้ำนะคะเขาทำสดใหม่ที่นี่เลยนะคะก็เวลาสั่งที่หน้าคาเฟ่ปุ๊บเขาจะทำให้เรานะคะแล้วก็นำมาเสิร์ฟให้กับเราเลยนะคะสดชื่นมากสำหรับอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะถ้าเกิดว่ามากันที่ Top Secret Beach Cafe นะคะก็คือเป็นโซน outdoor นะคะซึ่งเป็นโซนที่มี bean bag สีชมพูนมอ่ะเป็นสีชมพูนมหวานมากน่ารักมากนะอยู่ติดกับริมทะเลเลยนะใครที่ต้องการบรรยากาศแบบ seaside นะคะจะต้องไปอยู่ที่บริเวณตรง bean bag นะคะซึ่งตรงนั้นแหละก็จะมีตาข่ายนะคะตาข่ายที่แบบว่าเราสามารถที่จะลงไปนั่งได้ด้วยมันจะมีความเสี่ยงอยู่นิดนึงเนาะเพราะมันสูงนะคะมันสูงมันอยู่แบบเหมือนชั้น2อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งก็ข้างล่างอ่ะเขาก็จะแบบเป็นพื้นทรายนะคะคือที่เนี่ยยังไงอ่ะเขาดูแลดีอยู่แล้วนะคะเขาไม่แบบไม่ให้มันตะข่ายมันขาดหรอกนะยังไงเขาดูแลเพื่อที่จะบริการลูกค้านะคะให้ได้มีความสุขต่อการร่ำบรรยากาศต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นมาที่นี่รับรองว่าไม่มีอันตรายแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะลมทะเลนี่แบบสุดยอดแล้วอ่ะ
ไปตอนนี้เดี๋ยวปันจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมรอบๆร้านนะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องชอบมากๆเหมือนปันแน่ๆเลยค่ะ ใครนะคะอยากจะถ่ายรูปสวยๆชิลๆชิคๆนะคะสัมผัสบรรยากาศลมทะเลแบบเต็มๆแบบนี้นะคะก็ต้องมากันที่นี่เลยค่ะ Top Secret Beach Cafe นะคะเห็นไหมร้านเขาเนี่ยนะคะอยู่ติดกับริมทะเลกันเลยทีเดียวนะคะโหยสุดยอดมากๆนะคะมีการตกแต่งทุกอย่างได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ Love you to the beach and back นะคะที่ร้านเขาก็จะมีวลีเก๋ๆนะคะให้เราได้อ่านรอบๆร้านเลยนะคะแล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะก็เป็นจุดที่เราจะเอาไว้สั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะซึ่งเมนูเขาก็มีให้เลือกหลากหลายกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ มากันที่ Top Secret Beach Cafe ที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากเนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่นะที่ปันชอบมากๆเลยนะคะไม่คิดว่าในซอยเล็กๆนะคะในซอยหัวหิน 75/2 นะคะเมื่อเข้ามาสุดซอยนะจะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักสไตล์บาหลีแบบนี้นะคะที่อยู่ติดริมทะเลเลยนะใครมาที่นี่ต้องไม่พลาดนะเป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากจะฝากกันเอาไว้นะคะแล้วก็ครั้งหน้านะปันจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะเป็น Series หัวหิน episode 2ติดตามกันให้ได้ค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ